สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 14 เมษายน 2566 พ่อกินข้าวคนเดียว แม่ยังไม่หิว ดูสิคะพ่อกินอะไร โอ้โห
ปลาทอด
พ่อกินข้าวกับปลาทอดตัวโต พี่สาวคนที่สองมาทอดให้ค่ะ มาจากพี่ชัย <laughs> โอ้โห เนื้อนุ่มไหมพ่อ
อืม
เนื้อนุ่มนะ
นุ่มเลย
ฮะ
นุ่มเลย
เออ อ๋อ โอ้โห คำใหญ่เลย กินคำใหญ่เลย นี่เติมข้าวแล้วนะเนี่ย พ่อเติมข้าว
นุ่มไม่ออก
กินน้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่อง แกงผักหวานใส่ไข่ตุ้ม ใส่ไข่
ไปข้างไหนก็ไม่รู้ ไปข้างไหนก็ไม่รู้
<laughs>
อืมก็แค่
ไปทางไหนก็ไม่รู้ อ้าม โอ้โห กินข้าวคำโตเลย หิวข้าว
ไปจำชื่อข้าง
เอ้ย พอกินข้าวคำโตเลย เติมข้าวด้วย เมื่อกี้เนี่ย <laughs> กินกับปลาทอดตัวใหญ่ เป็นการทอดพิเศษของพี่สาวคนที่สอง ทอดบนใบตอง อ้าว โอ้โห อร่อย มีต้มจืดแครอท แล้วก็แกงขนุนพ่อแกงเอง อ้าม โอ้โห ข้าวจะหมดจานแล้ว โอ้โห เก่งจังเลย โอ้โห ข้าวจะหมดจานแล้ว อ้ำ โอ้ ปลาโตโต กินข้าวอร่อยเลยพ่อ นะ อิ่มแล้วล่ะ
อืม นะ
อิ่มแล้ว โอ้โห เอาอันนี้ไหม
อืม
เอาอะไรนะ มะยงชิดแช่อิ่มอ่ะ
อืมอืม
เอาไหม
อืม
เดี๋ยวเอามาให้นะ เก็บถ้วยก่อน ดึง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  วางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเอามะยงชิดแช่อิ่มในตู้เย็นมาให้พ่อ มันอยู่ในตู้เย็น นี่มะยงชิดอยู่ในนี้ เอ็ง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 เอามาเงี้ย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 มะยงชิดเดี๋ยวถ้วยใหม่
อันนี้มันปลาอะไร
น้ำตาล น้ำตาลมาเช้าแม่ โอ
หืม้
เดี๋ยวแกะถุงให้นะ พ่อจะกินมะยงชิดแช่อิ่มแล้ว แฟนพี่จิ๋มก็คือพี่ตุ้ยเอา ทำมาให้จ้า โอ้โห น่ากินอ่ะ โอ้ยน่ากินอ่ะอ๋อมายงชีสแช่อิ่มโอ้โย น่ากินมาก
ไข่ดาว
เดี๋ยววางไว้นี่แหละวางไว้นี่แหละวางไว้นี่แหละ
มา
กินให้ดูหน่อยคนหล่อ
รู้จักน้ำ
อ๋อเอาน้ำซุปเอ้ยน้ำ ไอ้นี่ พ่อตักน้ำ